สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ถังซานใช้เทคนิคลมปราณเฉียนเทียนของเขาอย่างระมัดระวัง เพื่อพยายามสัมผัสถึงการมีอยู่ของมันแต่ทันทีที่เทคนิคลมปราณเฉียนเทียน ของเขาถูกฉีดเข้าไปในนั้นมันก็หายไปอย่างเงียบๆเกือบจะในทันทีเหมือนวัวโคลนที่ลงสู่ทะเลโดยไม่เหลือแม้แต่ร่องรอยไม่เพียงเท่านั้นเมื่อเขาพยายามฉีดพลังวิญญาณเข้าไปในนั้นผลลัพธ์ก็เหมือนกันทุกประการก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยเช่นกันที่นี่จะมีรูปแบบชีวิตแบบไหนที่จะได้รับการเลี้ยงดูแม้แต่จักรพรรดิปีศาจคิตันผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังให้ความสนใจกับมันมากขนาดนี้ นี่มันอะไรกันไม่มีทางที่มันจะเป็นผู้สืบทอดของจักรพรรดิปีศาจคิตันมันไม่ได้หมายความว่ามันไม่สามารถให้กำเนิดลูกหลานเพื่อสืบทอดสายเลือดกายพันธุ์ของมันได้หรือยิ่งกว่านั้นแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงเขาจะไม่ปล่อยให้มันตกเป็นของคนอื่นเช่นคนแปลกหน้าเช่นเขาอย่างแน่นอน หลังจากเล่นกับมันมาได้สักระยะถังซานก็ไม่พบเบาะแสใดๆเลยถังซานจึงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเก็บไข่และกระจกคริสตัลในมือของเขาออกไปเขาไม่รู้ว่าทำไมแต่เขามักจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาขาดอะไรบางอย่างไป และการปรากฏตัวของแรงบันดาลใจอันริบหรี่นั้นทำให้เขาดูเหมือนจะค้นพบอะไรบางอย่าง มันเป็นความรู้สึกที่วิเศษมากราวกับว่าเขาพลาดบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญเป็นพิเศษไปและสิ่งนี้น่าจะนำผลประโยชน์มหาศาลมาให้กับเขามันคืออะไรกันแน่เขาคิดอย่างหนักอยู่พักหนึ่งแต่แม้ว่าเขาจะใช้จิตสำนึกทางพระเจ้าของเขาเพื่อนำทางเขาแต่เขาก็ยังไม่เข้าใจ เขาหยุดคิดและเข้าไปในห้องฝึกฝนเพื่อฝึกฝนและรวบรวมพลังจิตของเขาการต่อสู้ในวันนี้ทำให้เขามีความเข้าใจมากขึ้น เกี่ยวกับการใช้พลังทางสายเลือดต่างๆและประสบการณ์ในการต่อสู้ในฐานะปีศาจก็เพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นกัน เช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนออกเดินทางอีกครั้งแต่คราวนี้ถังซานไม่ได้ติดตาม ตามแผนก่อนหน้านี้จุดหมายปลายทางของกูเรและอันไป ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในขณะที่ศิษย์พี่ใหญ่อูปิงจีกำลังเดินทางไปที่ดินแดนของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่อีกที่หนึ่งในขณะที่เฉิงจือเฉิงก็กำลังเดินทางไปหาจักรพรรดิปีศาจอมตะเพื่อสัมผัสโลกและความกดดันจากราชาแห่งฟีนิกซ์ ในความเป็นจริงถังซานได้สัมผัสมันในนามของเธอเมื่อวานนี้แม้ว่าจะถูกจำลองโดยจักรพรรดิปีศาจคิตตันแต่ก็ควรจะเกือบจะเหมือนกับความสามารถของจักรพรรดิปีศาจอมตะที่แท้จริงผลกระทบอันน่าสะพรึงกลัวของการปราบปรามสายเลือดนั้นยังคงสดใหม่อยู่ในความทรงจำของถังซาน แต่เขาไม่สามารถพูดได้ชัดเจนดังนั้นเขาจึงทำได้แค่สวดภาวนาเพื่อเฉิงจือเฉิงโดยหวังว่าเธอจะได้รับผลประโยชน์มากขึ้นจากการปราบปรามทางสายเลือดนี้แทนที่จะถูกโจมตีครั้งใหญ่ ถังซานเองก็ได้ออกไปข้างนอก เขามีสิ่งของของพระราชวังทั้งสามอยู่แล้วรวมถึงพระราชวังคิตตันและพระราชวังเทียนหูซึ่งเป็นสองพระราชวังชั้นนำของเผ่าพันธุ์ปีศาจด้วยสิ่งของทั้งสามนี้เขาก็เพียงพอที่จะจัดการกับสิ่งต่อไปและเขามีอย่างอื่นที่ต้องทำตอนนี้ยิ่งกว่านั้นหลังจากได้สัมผัสประสบการณ์ในพระราชวังคิตตันแล้วเขาก็รู้สึกทึ่งกับจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ในเวลาเดียวกันถังซานยังค้นพบว่าในระดับจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เห็นคุณค่าของความแตกต่างทางเชื้อชาติมากนักอย่างน้อยก็ในพระราชวังทั้งสามแห่งนี้พวกเขาไม่เคยเผชิญกับการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมใดๆเช่น การเลือกปฏิบัติไม่ใช่เพราะเขาเป็นมนุษย์ที่เขาไม่ได้รับอนุญาตให้ปีนขึ้นไปบนภูเขาหรือพบว่าเขาถูกเก็บเงินมากขึ้นเห็นได้ชัดว่าหลังจากไปถึงระดับของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แล้วคนที่แข็งแกร่งเหล่านี้ไม่ได้ให้คุณค่ากับสิ่งเหล่านี้และสิ่งที่พวกเขาให้คุณค่ามากนั้นคือความสามารถของพวกเขาแล้วถ้าเป็นมนุษย์แล้วยังไงล่ะเมื่อเปรียบเทียบกับปีศาจและภูตวิญญาณแล้ว พวกเขาอ่อนแอเกินกว่าที่จะคุกคามการดำรงอยู่ของพวกมันได้เว้นแต่ว่าเขาจะได้รับการเลื่อนระดับเป็นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้น เขาอาจจะถูกพวกเขาหันกลับมามองอีกครั้งก็ได้อาจารย์ท่านอยู่แถวนี้หรือไม่หลังจากที่เลิกคุยกับสหายแล้วถังซานก็เปิดเครื่องมือสื่อสาร และพยายามติดต่อกับจางเฮาซวน ไม่นานเสียงของจางเฮาซวนก็ดังขึ้น ข้าอยู่แถวนี้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีหรือไม่ ถังซานกล่าวว่าเป็นไปได้ด้วยดีข้าได้รับสิ่งของจากพระราชวังทั้งสามสหายของข้ายังคงทำงานหนักเพื่อฝึกฝนต่อไปการปีนพระราชวังมีผลอย่างมากในการฝึกฝนมันเป็นการฝึกฝนที่ดีในแต่ละคน แต่ละคนมีความเหมาะสมที่แตกต่างกันไป อะไรนะเจ้าได้รับสิ่งของจากพระราชวังทั้งสามงั้นเหรอ จางเฮาซวนที่อยู่อีกด้านหนึ่งเสียงของเขาเปลี่ยนไปหลังจากได้ยินคำพูดของถังซาน สิ่งของของพระราชวังนั้นหาง่ายขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ ถังซานบอกว่ามันง่ายมากเหลือเชื่อจริงๆที่จะได้รับสิ่งของ3อย่างจาก3พระราชวัง พระราชวังที่แตกต่างกันมีเป้าหมายที่พลังสายเลือดที่แตกต่างกัน หากเขาต้องการได้รับสิ่งของเขาต้องได้รับการยอมรับอย่างมากในระหว่างกระบวนการปีนเขา ไม่ใช่ทุกคนที่ไปถึงยอดเขาจะได้รับสิ่งของกระบวนการปีนเขาก็มีความสำคัญเช่นกัน ถังซานสามารถรับสิ่งของจากพระราชวังทั้ง3ได้ในช่วงเวลาสั้นๆซึ่งจางเฮาซวนไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลยและการมีสัญลักษณ์หรือพูดง่ายๆว่าป้ายคำสั่งของพระราชวัง ก็เทียบเท่ากับการยอมรับของพระราชวังและในขณะเดียวกันก็ถือเป็นการปกป้องตัวเองด้วย ในการแสดงป้ายคำสั่งเมื่อจำเป็นและใครก็ตามที่ต้องการสัมผัสถังซานจะต้องชั่งน้ำหนักดูให้ดีอาจารย์ท่านเป็นอะไรหรือไม่ถังซานกลัวว่าจางเฮาซวนจะหัวใจวายดังนั้นเขาจึงไม่ได้บอกว่าพระราชวังทั้งสามที่เขาผ่านนั้นรวมถึงพระราชวังคิตันและพระราชวังจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์อีกด้วย ข้าไม่เป็นอะไรข้าสบายดีข้าไปที่สำนักงานใหญ่มาและทุกอย่างก็ราบรื่นเจ้าไม่รู้สีหน้าของพวกเขาเมื่อพวกเขาเห็นว่าข้าทะลุไปถึงระดับเทพแล้ว ในองค์กรไถ่ถอนของเราระดับเทพเป็นระดับสูงสุดของความแข็งแกร่งอยู่แล้วด้วยความแข็งแกร่งของข้าข้ายังเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านของวงเวทในสายตาของพวกเขาข้าสามารถขายรูปแบบวงเวทเครื่องเงินและจัดหาเงินให้กับองค์กรได้เมื่อพูดถึงความสำคัญของข้าพวกเขาสามารถทำอะไรกับข้าได้บ้างข้าคาดว่าแม้ว่าพวกเขาจะไม่ให้ตำแหน่งสีม่วงแก่ข้าแต่ตำแหน่งของข้าก็จะเปลี่ยนไปแต่ข้าได้บอกไปแล้วว่าข้าจะต้องกลับไปที่เมืองเคอรี เมื่อพูดถึงสิ่งนี้แล้วจางเฮาซวนก็หยุดครู่หนึ่งแล้วพูดว่าแน่นอน หากเจ้าตัดสินใจที่จะอยู่ที่นี่ในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสข้าก็จะให้เจ้าอยู่ที่นี่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้าถังซานพูดว่าข้าจะยังคงกลับไปที่เมืองเคอรีอยู่แต่คราวนี้เวลาในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส ข้าอาจจะใช้นานกว่านั้น ท่านอาจารย์ถ้าไม่มีอะไรทำก็แค่กลับไปที่โรงแรมเราจะไปหารือพูดคุยเกี่ยวกับวงเวทและการทำธุรกิจกับเผ่าพันธุ์กวางหลิงซีตกลงตกลงข้าจะไปเร็วๆนี้เมื่อได้ยินว่าถังซานต้องการที่จะศึกษาวงเวทจางเฮาซวนก็ตอบตกลงอย่างมีความสุขทันทีจากถังซานที่สอนให้เขาเชี่ยวชาญในรูปแบบวงเวทรวบรวมวิญญาณตอนนี้เขาก็เชี่ยวชาญวงเวทรวบรวมวิญญาณอย่างสมบูรณ์แล้วแต่สำหรับวงเวทรูปแบบอื่นๆนั้นมันซับซ้อนเกินกว่าที่จะเชี่ยวชาญได้ในช่วงเวลาสั้นๆแต่เขาก็ไม่รีบร้อนแต่ตอนนี้จางเฮาซวน เชี่ยวชาญวงเวทขั้นพื้นฐานแล้วยิ่งเขาศึกษารูปแบบเชิงลึกมากเท่าไหร่ ผู้นำเขตคนนี้ก็ประทับใจกับแนวคิดที่ยอดเยี่ยมของถังซานมากขึ้นเท่านั้น ประตูสู่โลกแห่งเวทมนต์ได้ถูกเปิดให้เขาอย่างช้าๆ หลังจากที่กลายเป็นผู้มีพลังอำนาจในระดับเทพและมีจิตสำนึกพระเจ้า สมองของเขาก็พัฒนาขึ้น และความคิดของเขาก็คล่องตัวมากขึ้นโดยธรรมชาติแล้ว เขาสามารถเข้าใจรูปแบบต่างๆได้ง่ายขึ้น เขาหวังว่าเขาจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมจากถังซาน ไม่นานหลังจากนั้นจางเฮาซวนก็กลับมา เขาไม่ได้มาที่ห้องของถังซานโดยตรง แต่เขาเปิดห้องซึ่งมีเพียงผู้เชี่ยวชาญระดับราชาปีศาจเท่านั้น ที่จะอยู่ได้จากนั้นจึงขอให้ถังซานมาหาเขา อาจารย์และศิษย์พบกันอีกครั้งและยิ้มให้กันจางเฮาซวนแทบรอไม่ไหวที่จะถามว่า เจ้าจะให้อะไรแก่พวกเขา ถังซานกล่าวว่าต้องให้เป็นความหวานสักหน่อยไม่เช่นนั้น เราจะไม่สามารถรับการสนับสนุนที่แท้จริง ของเผ่าพันธุ์กวางหลิงซีได้ ไม่สามารถที่จะให้วงเวทเคลื่อนย้ายในพริบตาได้ ในบรรดาวงเวทเดียว วงเวทเคลื่อนย้ายในพริบตาเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด เราจะให้วงเวทรวมพลังให้แก่พวกเขาแม้ว่ารูปแบบของวงเวทรวมพลังจะซับซ้อนกว่ารูปแบบการรวบรวมวิญญาณ แต่ด้วยความเข้าใจในปัจจุบันของท่านเกี่ยวกับรูปแบบวงเวทนั้น ไม่น่าจะมีปัญหาในการเรียนรู้มันในเวลาอันสั้น ตกลงจางเฮาซวนมีความสุขมากการที่จะฝึกฝนรูปแบบวงเวทได้อีกหนึ่งรูปแบบนั้นจะทำให้การค้นคว้าเกี่ยวกับรูปแบบวงเวทต่างๆของเขาลึกซึ้งยิ่งขึ้น โดยธรรมชาติแล้วเขาจะไม่ปฏิเสธข้าได้สอบถามเกี่ยวกับการประมูลด้วยอีกประมาณครึ่งเดือนจะมีการประมูลขนาดใหญ่ในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส มีการประมูลระดับนี้เพียง2 ครั้งต่อปี น่าจะมีของดีมากมายปรากฏขึ้น เราสามารถส่งวงเวทของเราในการประมูลครั้งนี้ได้หรือไม่ ทางศาลพยักหน้าได้กล่าวว่า หากท่านต้องการที่จะซื้อของดี ท่านจะต้องมีการสนับสนุนทางการเงินเพียงพอคราวนี้ เราต้องหาของดีๆ กลับไปให้ได้ในช่วงไม่กี่วันที่เหลือนี้ ท่านสามารถฝึกฝนวงเวทรวมพลังให้ได้ เราจะส่งพวกมันไปประมูลเมื่อถึงเวลา หลายวันต่อมาสมาชิกอีก4คนของทีมสื่อไดเคอร์ก็ฝึกฝนบนภูเขาสำหรับพวกเขาเห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะขึ้นไปถึงยอดเขาด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันแต่ทว่าพวกเขาทั้งหมดได้ประโยชน์ในระดับที่แตกต่างกันไป จากกระบวนการปีนเขา เป็นที่น่าสังเกตว่าเฉิงจือเฉิงเกือบถูกเผาจนตายขณะปีนเขาแห่งความเป็นอมตะมันเหมือนกับภูเขาไฟแต่ทว่าหลังจากถูกเผาเธอก็พบว่าสายเลือดของเธอดูเหมือนจะได้รับการชำระล้างแล้ว ความเจ็บปวดนั้นยิ่งใหญ่และผลประโยชน์ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันเมื่อเทียบกับเขาแล้วอูปิงจีรู้สึกสบายใจกว่ามากในพระราชวังไร้ที่สิ้นสุดของจักรพรรดิปีศาจไร้ที่สิ้นสุด น้ำและน้ำแข็งมีต้นกำเนิดเดียวกันที่นั่นเขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ช่วยให้เขาได้มากยิ่งกว่านั้น การปีนเขาในพระราชวังไร้ที่สิ้นสุดก็มีประสิทธิภาพมากเช่นกัน เพราะเขาควบคุมธาตุน้ำแข็งได้อย่างยอดเยี่ยม เขาสามารถปีนขึ้นไปได้แล้วถึง4 ใน 5และมันดีขึ้นทุกวัน ในวันที่ 6 หลังจากมาถึงราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสเพื่อนๆยังคงปีนขึ้นไปบนภูเขาแต่ถังซานก็กลับไปที่ร้านคาราวานของเผ่าพันธุ์กวางหลิงซี เขาแต่งตัวตามปกติและยังมีหน้ากากอยู่บนใบหน้า เขาได้มาคนเดียวด้านหลังเขามีชายชราคนหนึ่งดูธรรมดา มีเขาและผมสีขาว แต่เขามีนิสัยสงบและเผด็จการ เขายังคงมีหน้ากากปิดหน้าของเขาอีกด้วย พอเดินเข้าไปก็เห็นคนรู้จักคนหนึ่ง คนนี้คือผู้นำกองคาราวานที่พาพวกเขามาที่ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสก่อนหน้านี้ และกำลังรอพวกเขาอยู่ที่นี่อยู่แล้ว นี่เป็นผลมาจากการติดต่อของถังซานผ่านเครื่องมือสื่อสารที่ได้รับจากราชาปีศาจกวางหลิงซีก่อนที่เขาจะมาที่นี่ ผู้นำกองคาราวานเพียงแค่มองไปที่ถังซานและครู่ต่อมาสายตาของเขาก็ถูกดึงดูดไปที่ชายชราที่อยู่ด้านหลังถังซานสิ่งที่ปีศาจกวางหลิงซีทำได้ดีที่สุดคือการสังเกตดวงตาหลิงซีสามารถแยกแยะการเปลี่ยนแปลงในองค์ประกอบต่างๆได้จากชายชราคนนี้เขามองเห็นธาตุไฟที่ชั่วร้ายซึ่งชัดเจนว่าเป็นความแข็งแกร่งของผู้มีอำนาจระดับเทพเท่านั้นที่จะครอบครองได้ ผู้มีพลังอำนาจระดับเทพเป็นของมนุษย์งั้นเหรอนี่เป็นสิ่งที่หายากอย่างยิ่ง ผู้นำกองคาราวานก็เป็นผู้แข็งแกร่งในระดับ9เช่นกัน ซึ่งเป็นปีศาจกวางในระดับ9ไม่เช่นนั้นเขาจะไม่ได้รับความไว้วางใจให้ทำภารกิจสำคัญเช่นนี้ มันก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วพยักหน้าให้ถังซานก่อนจากนั้นจึงหันไปหาชายชราผมขาวและถามถังซานด้วยน้ำเสียงที่มีความเคารพและถ่อมตัวมาก คนนี้คือใครครับ ถังซานพยักหน้าและพูดว่าข้าจะไม่ทำให้ชีวิตของข้าเสื่อมเสีย ผู้นำกองคาราวานเข้าใจทันทีและทำท่าทางเชิญชวนอย่างรวดเร็วและพูดว่าท่านสองคนโปรดเข้ามากับข้าด้วย ชายชราไม่แม้แต่จะพยักหน้าด้วยสีหน้าเย่อหยิ่งและก้าวไปข้างหน้าด้วยตัวเองถังซานเดินตามเขาเข้าไปด้วยความเคารพและเดินเข้าไปในร้านภายใต้การนำของผู้นำกองคาราวานต้องบอกว่าร้านค้าของเผ่าพันธุ์ปีศาจกวางหลิงซีเป็นหนึ่งในพ่อค้าที่ใหญ่ที่สุดบนแผ่นดินใหญ่ ภายในร้านกว้างขวางมากหลังจากผ่านล็อบบี้ขนาดหลายพันตารางเมตรมีแถวส่วนตัวผ่านห้องที่อยู่ด้านหลังจากการแนะนำของผู้นำกองคาราวานถังซานและคนอื่นๆรู้ว่าห้องส่วนตัวเหล่านี้เตรียมไว้เป็นพิเศษสำหรับลูกค้ารายใหญ่ ลูกค้ารายใหญ่สามารถเลือกซื้อสินค้าได้ที่นี่ไม่เพียงแต่ใส่ใจในบริการเท่านั้นแต่ยังคำนึงถึงความเป็นส่วนตัวของลูกค้ารายใหญ่ด้วย นี่คือหลิงซีช็อปที่มีชื่อเสียงในด้านบริการมาโดยตลอดได้เป็นที่รักของเผ่าพันธุ์ปีศาจและภูตวิญญาณส่วนใหญ่
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ